ก็ค่านิยมองค์กรของ พี ที นะครับ ก็จะใช้คำว่า เบส ครับ จะแบ่งออกมาได้สี่อันนะครับ B ทลายข้อจำกัดเข้าข้าอุปสรรค E มองเห็นใจผู้อื่นใส่ใจทุกความต้องการครับ S เชื่อมต่อคุณค่าสร้างความสำเร็จไปด้วยกันครับ T เติมเต็มความไว้วางใจครับ เราพูดให้คุณฟัง ต่อมาครับเป็นสินค้าและบริการครับสินค้าและบริการหลักของบริษัท พี ที นะครับ เป็นปั๊มน้ำมันนะครับผมที่ทุกคนได้เห็นกัน ประจำครับในปั๊มน้ำมันเนี่ยก็จะมีขายจำหน่ายทั้งน้ำมันดีเซลแล้วก็น้ำมันเบนซินนะครับ แล้วก็มีการขายพ่วงด้วยมีการขายน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันแล้วก็ตัวน้ำยาล้างหัวฉีดนะครับผม แล้วก็ในปั๊ม พี ที เนี่ยก็จะมีร้านกาแฟที่ชื่อว่าพันไทยนะครับ แล้วก็ Coffee World นะครับ แต่ใน Coffee World เนี่ยในกรุงเทพก็จะไม่ค่อยเห็นกันนะครับ เพราะว่าจะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่นะครับผม แล้วก็ธุรกิจต่อมาของเขาคือ แอล พี จี ครับ ก๊าซ แอล พี จี ก็ แอล พี จี นี่เป็นเหมือน พลังงานอีกพลังงานหนึ่งครับทดแทนน้ำมันได้ครับผม ก็สำหรับ รถกระบะที่ใช้ในเชิงพาณิชย์ครับ ก็ส่วนมากที่เป็นรถเบนซินก็จะส่วนมากจะติด แก๊สกันนะครับ แล้วก็ แล้วก็มีก๊าซหุงต้มด้วยครับทางทางบริษัทได้มีการขายก๊าซหุงต้มด้วย ทางก็คือเป็นถังแก๊สที่เราใช้เอาไว้ทำกับข้าวตามปกติในครัวเรือนนะครับผม ต่อมาก็จะมีธุรกิจค้าปลีกของแม็กมาร์ทนะครับผมเป็น เหมือนคล้ายๆขายของขนมน้ำเหมือนคล้ายๆเซเว่นครับ ต่อมาธุรกิจของเขาก็คือธุรกิจโลจิสติกส์ครับเป็นการขนส่งน้ำมันน้ำมันพืชแล้วก็ขนส่งทั่วไปที่เป็น ที่ไม่มีแค่รถสิบล้อเท่านั้นครับยังมีเป็นรถ กระบะธรรมดาก็มีครับผมต่อมาก็จะเป็น บัตรสมาชิกทางของบริษัทนะครับแล้วก็มี ศูนย์บริการซ่อมรถยนต์ออโตแบค ต่อมาเป็นธุรกิจน้ำมันเชื้อเพลิงครับ ในธุรกิจน้ำมันเชื้อเพลิงของเขาครับก็จะจำหน่ายน้ำมันที่เป็นดีเซลเบนซินนะครับในตัวเบนซินเนี่ยก็จะแบ่งออกมาได้สามขาคือน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าสิบหนึ่งแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าแล้วก็แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ก็กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเขานะครับหลักๆมันจะมีอยู่สองอย่างนะครับก็คือมีแบบโกโก้นะครับคือกลุ่มน้ำมันแบบสถานีบริการน้ำมันที่เป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัทนะครับ แล้วก็ ตัวกลุ่มผู้ใช้น้ำมันที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับสถานีบริการน้ำมันก็จะมีแบ่งออกมาได้สามอย่างย่อยๆนะครับก็คือมีกลุ่มผู้ประกอบการการขนส่งผู้ผลิตสินค้าที่ใช้ยานพาหนะในการขนส่งสินค้านะครับแล้วก็มีกลุ่มเกษตรกรที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในการ ทำเกษตรต่างๆนะครับแล้วก็กลุ่มผู้ที่ใช้รถยนต์และรถจักรยานยนต์ในการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็ต่อมาในประเภทโรโรนะครับคือบุคคลและนิติบุคคลที่มีความประสงค์จะดำเนินธุรกิจสถานีบริการน้ำมันนะครับผม ก็จะแบ่งออกมาได้สาม ขายใหญ่เหมือนกัน ก็จะมีผู้ประกอบการสถานีบริการน้ำมันที่เป็นตัวแทนจำหน่าย แล้วก็สองเป็นผู้ประกอบการสถานีบริการน้ำมันที่ไม่เป็นตัวแทนจำหน่ายครับแล้วก็อันที่สามเนี่ยเป็นบุคคลและนิติบุคคลที่เป็นเจ้าของที่ดินและมีความประสงค์ที่จะ เป็นตัวแทน การจำหน่ายน้ำมันและมีเป้าหมายเดียวกับทางบริษัทครับ ต่อมาก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าเป้าหมายอีกอันนึงครับแต่จะเป็นแบบในหลัก ย่อยๆลงมาครับจะเป็นลูกค้ากลุ่มเป้าหมายในธุรกิจค้าขนส่งน้ำมันเชื้อเพลิงให้กับผู้ประกอบการขายน้ำมันอุตสาหกรรมครับผม ก็จะแบ่งออกมาได้คือหนึ่งผู้ค้าส่งน้ำมันรายอื่นซื้อตามวัตถุประสงค์ เพื่อขายต่อที่เรียกสั้นว่า jobber หรือพ่อค้าคนกลางนั่นเองครับ สองก็คือผู้ประกอบการสถานีบริการน้ำมันขนาดเล็กที่ไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายครับ แล้วก็สามเป็นธุรกิจรับเหมาก่อสร้างธุรกิจการเกษตรแล้วก็ธุรกิจโรงงานอุตสาหกรรมที่ต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในการ กำลังหลักในการผลิตครับ ต่อมาเป็นสภาวะอุตสาหกรรมครับก็ ผมก็จะเอากราฟเป็นรูปทั้งสองรูปนะครับแต่ตัวเลขมันจะ เหมือนกันครับแค่ฝั่งซ้ายจะเป็นตัวเลขเยอะหน่อยแต่ฝั่งขวาผมก็จะแยกออกมาเป็นแผนภูมิแท่งให้แล้วนะครับ ก็อย่างปีหกสองครับในในบรรทัดที่เป็นสถานีบริการน้ำมันนะครับก็คือเขาจำหน่าย ตัวน้ำมันนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบสาม ล้านลิตรนะครับและจนมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มียอดที่ กระเถิบขึ้นนะครับเป็น หนึ่งหมื่น แปดพันสี่ร้อยสามสิบหก ล้านลิตรนะครับผม แล้วก็ในกลุ่มน้ำมันเบนซินเนี่ยก็มีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันครับก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่น หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็จนมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็จะกระเด้งมาที่ หนึ่งหมื่นสามร้อยหกสิบเก้า นะครับ ก็ จะดูได้ว่าเมื่อเปรียบเทียบข้อมูลระหว่างปี หกห้า กับ หกหก นะครับผม ก็ดูจากกลุ่มน้ำมันดีเซลเนี่ยครับก็จะมีการเติบโตที่คิดเป็น เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือเพิ่มขึ้นที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของการจ่ายน้ำมันดีเซลทั้งหมดในประเทศนะครับ ก็น้ำมันเบนซินครับก็มีแนวโน้มเติบโตเช่นเดียวกันครับก็คิดเป็นที่ เก้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการจ่ายน้ำมันเบนซินทั้งหมดครับ ต่อมาก็ ทางบริษัทก็ได้อ้างอิงจากจำนวนรถที่จดทะเบียนกับกรมการขนส่งนะครับ ก็คือมีปริมาณความต้องการของน้ำมันคนภายในประเทศเนี่ยจากในกราฟข้างซ้ายนะครับก็คือ สีเขียวเข้มนะครับคือบ่งบอกถึงจำนวนรถที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินนะครับ แล้วก็ตัวสีเขียวอ่อนเนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นจำนวนรถที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลครับแล้วก็ตัวสีเทาข้างล่างจะเป็นพวกรถที่ใช้ ซี เอ็น จี แอล พี จี แล้วก็พวกไฮบริดนะครับ ก็มาในอันแรกเลยก็คือในเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยคือจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยเขามีจำนวนที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ล้านคันนะครับก็พอมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาก็กระเด้งมาที่ สามสิบจุดศูนย์หก ล้านคันนะครับแล้วก็ใน กลุ่มประเภทดีเซลเนี่ยก็จาก สิบเอ็ดจุดสอง ล้านคันเนี่ยก็ขยับไปที่ สองจุดหกเจ็ด ล้านคันเช่นเดียวกันครับ แล้วใน กลุ่มที่เป็นดีเซลเนี่ยมีอัตราการเติบโตที่อยู่ที่ตัวเลข สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ในมุมของรถเบนซินเนี่ยอัตราการเติบโตอยู่ที่ แปดจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ครับก็ถ้าดูจากกราฟตรงนี้ครับก็สามารถรู้ได้เลยนะครับว่าแบบ รถที่จดทะเบียนกับ กรมการขนส่งทางบกบกเนี่ยครับเป็นเครื่องบ่งชี้ได้ว่าสถานีบริการครับก็ยังคงมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น อยู่ในอนาคตแล้วก็ยังคงมีผู้ใช้รถยนต์และก็ใช้รถจักรยานยนต์เข้ามาใช้อย่างต่อเนื่องครับผม ต่อมาเป็นเหมือนจากความต้องการนะครับที่ใช้น้ำมันเพิ่มขึ้นใน ในประเทศเราตามสภาวะเศรษฐกิจนะครับผมก็มีผู้ประกอบการที่อยากเข้ามาทำธุรกิจ การค้าน้ำมันแบบค้าปลีกนะครับแบ่งออกได้สามประเภทหลักใหญ่ๆครับก็จะมีผู้ค้าน้ำมันรายย่อยที่เป็นเจ้าของสถานีบริการน้ำมันเองนะครับ สองก็เป็นผู้ค้าน้ำมันขนาดเล็กขนาดกลางที่ไม่มีสถานีบริการน้ำมันของตัวเองแล้วก็ผู้ค้าน้ำมันขนาดใหญ่ที่ทำธุรกิจค้าปลีกและค้าขนส่งน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผม ทางด้านขวาครับมันจะเป็นเหมือนผู้ค้าน้ำมันขนาดกลางขนาดใหญ่ในในประเทศของเราเองครับก็จะมีปตทนะครับแล้วก็เชฟรอนแล้วก็เชลแล้วก็ซันโก้แล้วก็ไทยออยล์ครับบางจากแล้วก็ตัว บี เอส อาร์ ซี คือมันก็ย่อมาจากบางจากศรีราชา แล้วก็ตัว พี ที ก็คือตัวของบริษัทเองแล้วก็ตัว ไอ อาร์ พี ซี ครับผมตัว ไอ อาร์ พี ซี ก็จะมีความคล้ายคลึงสีที่ปตทครับเพราะว่าเหมือนมีคนในปตทถือหุ้นอยู่ใน ไอ อาร์ พี ซี เช่นเดียวกันครับ ต่อ มาก็สภาวะ อุตสาหกรรมครับก็อันนี้คือเป็นจำนวนสถานีบริการน้ำมันในประเทศไทยนะครับก็รวมถึงตัวของบริษัทเองด้วยแล้วก็ในแบรนด์ชั้นนำที่ขายในประเทศไทย ครับผม ก็จะดูในบรรทัดแรกเนี่ยคือปตทที่เป็นแบรนด์ชั้นนำนะครับก็จะมีแนวโน้มจากปีหกสองเนี่ยขยับขึ้นเรื่อยๆขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ในตัวของพวกปั๊มซัตโก้ครับจะดูทรงลงมาก็คือจากปีหกสองเนี่ยจะขยับลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ในบรรทัดอื่นๆก็จะมี แนวโน้มที่ลดลงมาเรื่อยๆในทุกปีนะครับก็ดูได้ว่าจากปีหกหก มีจำนวน สองหมื่นเจ็ดพันสิบห้า สถานีนะครับซึ่งลดลงจาก เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด สถานี ลดลงหรือลดลง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี หกห้า ครับแล้วก็ในปี หกหก เนี่ยมีบริษัทผู้ค้าปลีกอื่นนะครับลดลงถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สถานีนะครับจากปี หกห้า หรือถ้าเทียบเทียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในบริษัทผู้ค้าปลีกในปัจจุบันนะครับก็คือเขา มองเห็นว่า มันมีแนวโน้มที่ลดลงนะครับจากจากจากสภาวะเศรษฐกิจด้วยแล้วก็จากรถที่เขาจะเริ่มกลับมาย้ายใช้เป็น อี วี กันนะครับก็คือ ทางบริษัทผู้ค้าน้ำมันปลีกเนี่ยเขาก็ได้ทำการปรับปรุงรูปแบบแล้วก็ภาพลักษณ์สถานีบริการนะครับให้ทันสมัยแล้วก็มีธุรกิจเสริมไว้อำนวยความสะดวกให้แก่ทางเลือกสำหรับผู้บริโภคได้หลายๆทางเลือกครับแล้วก็มีขีดจำกัดในการ นะครับ ต่อมาก็จะเป็นกลยุทธ์ในการแข่งขันของเขานะครับก็ทางบริษัทของ พี ที เนี่ย เขาได้ ซื้อน้ำมันนะครับ ส่วนใหญ่เลยมาจากบริษัทของไทยออยล์นะครับ ด้วยจำนวนมากกว่า หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วตัวโรงงาน ตัวโรงกลั่นของบริษัทไทยออยล์เขาเป็นบริษัทที่ จัดจำหน่ายให้กับรายอื่นในประเทศของเราด้วยนะครับแล้วก็จึงมั่นใจได้เลยนะครับว่าทางบริษัทเนี่ยจำหน่ายน้ำมันใน มาตรฐานเดียวกันหมดนะครับผม แล้วก็ประกอบด้วยทางบริษัทของ พี ที เองเนี่ยเขาก็มีรถที่ขนส่งน้ำมันของเขาเองด้วยนะครับ ก็คือขนส่งให้กับสถานีบริการที่เป็นโคโค่แล้วก็โดโดเช่นเดียวกันครับ แล้วก็รถบรรทุกเนี่ยมันสามารถควบคุมคุณภาพแล้วก็ การปัญหากับการเจือปนในน้ำมัน ได้ในระหว่างขนส่งด้วยครับ ตัวบริษัทเองเนี่ยก็ได้ต่อมานะครับตัวบริษัทเองก็จะได้ลงทุนเกี่ยวกับเรื่อง การทดสอบตัวคุณภาพน้ำมันนะครับตัวตัวบริษัทที่เขาลงทุนเปิดเนี่ยก็คืออยู่ในที่คลังน้ำมันที่สาขาแม่กลองนะครับจังหวัดสมุทรสงครามนะครับผม เขาก็จะทำการสุ่มตัวอย่างครับจากปั๊มที่เป็นโคโค่แล้วก็ โดโด้เหมือนกันครับผมก็คือถ้าเป็นของโดโด้เนี่ยเขาจะเป็น mobile lab นะครับก็คือทำการสุ่มตรวจทั่วประเทศเช่นเดียวกันครับก็คือทำให้ลูกค้าเนี่ยเขามั่นใจได้เลยว่า น้ำมันที่ออกจากโรงกลั่นนะครับถึงจะเข้าไปที่สถานีบริการโคโค่หรือโดโด้เนี่ยก็อยู่ในมาตรฐานเดียวกันจากโรงกลั่นครับผม ต่อมาก็จะเป็น ไอ้ตรงรูปที่เขียนว่าขยันส่งไม่มีค้างสต็อกครับคำว่าขยันส่งของเขาก็คือเขามีจำนวนรถบรรทุกที่ขนส่งน้ำมันเยอะมากแล้วก็สามารถขนส่ง จำนวนปริมาณน้ำมันได้เยอะมากๆด้วยเช่นกันครับและคำว่าไม่มีค้างสต็อกก็คือ น้ำมันที่เขา ทำการจำหน่ายคือจะใหม่ตลอดเวลาก็จะไม่มีการค้างสต็อกแบบข้ามเดือนอะไรอย่างนี้ ต่อมาก็จะเป็น ในทางด้านการตลาดประชาสัมพันธ์ของเขานะครับก็จะมี ส่งเสริมการขายอย่างต่อเนื่องนะครับคืออย่างเช่นเขาจะให้ผู้ใช้เนี่ยที่เข้ามาเติมน้ำมันก็ จะ พยายามบอกว่าลองเติม เป็นเก้าสิบเจ็ดจากที่เคยเติมเก้าสิบห้านะครับก็จะแบบส่งเสริมว่าให้ลองเติมอันนี้ดูอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถ้าเราเติมเยอะในปริมาณที่เขาจะกำหนดนะครับก็จะมีการแจกน้ำดื่มแล้วก็มีการแจกของสัมมนาคุณเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตัวบัตรเนี่ยครับตัวบัตรที่เป็นสีเขียวกับสีแดงครับมันมีความแตกต่างก็คือสีเขียวเนี่ยจะไม่มีการเสียรายเดือนแต่ตัวสีแดงจะมีการเสียรายเดือน สีแดงเนี่ยเสียรายเดือนอยู่ที่ ห้าร้อยบาทครับ ต่อปี แต่สิทธิพิเศษก็จะไม่เหมือนกันอีกครับ ต่อมาเนี่ยก็ตัวบัตรเนี่ยครับ ในสมัยก่อนก็คือจะสามารถดูได้แค่ว่าแต้มคุณมีเท่าไหร่ อย่างนี้นะครับแล้วก็เวลาจะเช็คเนี่ยก็ต้องไปเช็คกับเด็กปั๊มให้เขาเช็คให้แต่ในสมัยเนี้ย ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปครับเขาก็ได้ทำตัวแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า MaxMe นะครับที่อยู่ในสมาร์ทโฟนของเราก็สามารถโหลดได้ทั้ง iOS และ Android ครับผมแล้วก็ในตัวแอปเนี่ยก็สามารถเช็คคะแนนได้แล้วก็เช็คสามารถเช็คตัวสิ่งสัมมนาคุณที่เราจะได้แล้วก็คะแนนที่เราจะเอาไปแลกกับ สิ่งของเช่นน้ำแล้วก็น้ำหวานแล้วก็โค้กอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับแล้วก็ ถ้าใครที่สนใจจะต้องการแบบ ได้รับข่าวสารทางการทางด้านการตลาดแบบแบบเร็วๆนะครับก็ ไปที่เว็บไซต์ของเขาเลยครับแล้วก็ Facebook และก็ ไลน์ ครับผม ต่อมาก็เป็นกลยุทธ์ในทางด้านการจัดหาผลิตภัณฑ์และบริการของ เขานะครับ ก็ใน ในส่วนของตัวคลังสินค้าของเขาครับคลังน้ำมัน คือทางบริษัทเขาได้มีคลังน้ำมันที่กระจายอยู่ทั่วภูมิภาคมีทั้งหมดสิบแห่งนะครับ ก็ ในสิบแห่งนี้ เขาก็จะ มีการบอกไว้เลยว่าในคลังแต่ละคลังครับสามารถเอาน้ำมันจากคลังในนี้ไปจำหน่ายในสถานีบริการได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องมาเอาจากคลัง ของคลังใดคลังหนึ่งที่เป็นหลักครับผม ถ้าในรูปอะครับจะสังเกตได้ว่าคลังน้ำมันของแม่กลองที่สมุทรสาครจะดูมีความจุ ที่เยอะมากที่สุดครับเพราะว่าที่นั่นก็จะเป็นเหมือนศูนย์ตรวจคุณภาพของน้ำมันด้วย แต่ถ้า ในมุมเนี่ยครับทางบริษัทเขาก็จะแจ้งไว้เลยว่าให้เอาจากคลังไหนก็ได้ครับในการไปจัดไปจัดจำหน่ายแล้วก็ต่อมาในด้านทางข้างขวาเนี่ยครับคือผมก็เอารูป ในแผนที่ประเทศไทยที่มีคลังที่อยู่ในทั่วประเทศของเขานะครับ ก็ ในคลังในคลังของเขาเนี่ยในบริษัทเขาเองเนี่ยก็จะมีกลุ่มโลจิสติกส์นะครับที่แข็งแกร่งมากๆที่นับเป็นส่วนสำคัญเลยที่ทำให้บริษัทสามารถส่งมอบและคุณภาพ น้ำมันได้อย่างครบวงจรตั้งแต่หน้าโรงกลั่นนะครับจนไปถึงคลัง เก็บน้ำมันแล้วก็จนไปถึงจุด สถานีบริการจำหน่ายน้ำมันนะครับผม คุณอาจารย์มันเฉลี่ยไม่ไป อันนี้มันเป็นเหมือนหนึ่งใน ผลิตภัณฑ์และก็บริการหนึ่งในบริษัท พี ที นะครับผมว่าเอายกตัวอย่างมาให้ดูกันนะครับก็เป็น สถานีบริการซ่อมบำรุงรถยนต์นะครับก็คือลักษณะผลิตภัณฑ์และบริการของเขาเนี่ยก็คือเป็นซ่อมบำรุงรถยนต์ครบวงจรจากประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีสินค้าและบริการนะครับเช่นยางแบตเตอรี่ผ้าเบรก แล้วก็พวกโช้คอัพนะครับ แล้วก็มีใน ทาง Autobacs เนี่ยเขาก็มีช่าง ที่มีประสบการณ์มาก แล้วก็ในทุกๆปีเนี่ยเขาก็จะส่งช่างทีมงานญี่ปุ่น ส่งเข้ามาประเมินของช่างไทยในทุกๆปีเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาก็เป็นลักษณะกลุ่มเป้าหมายของบริษัท Autobacs นะครับ ก็คือ กลุ่มเป้าหมายของเขาเนี่ยก็คือเป็นตั้งแต่รถป้ายแดงครับ ก็คือรถป้ายแดงที่ที่คุณซื้อมาจากศูนย์ แล้วก็มีความคิดว่าพอคุณซื้อมาจากศูนย์เนี่ยคุณก็ไม่อยากเข้าสู่บริการ คุณก็เลยหาอู่ที่รู้สึกว่าราคาเราเหมาะสมเราจ่ายไหวครับ แล้วก็ค่าอะไหล่แล้วก็สามารถ กำหนดระยะเวลาในการซ่อมได้ครับผม แล้วก็ใน ในในลักษณะของเป้าหมายเนี่ยส่วนมากก็จะเลือกด้วยช่างผู้ชำนาญ แล้วก็หาร้านที่มีเครื่องมือที่ทันสมัยครับส่วนใหญ่ แล้วก็ต่อมาก็เป็นช่องการช่องทางการจำหน่ายของ Autobacs ของเขานะครับ ก็ปัจจัยสำคัญของ Autobacs เนี่ยเขามองว่าตนเองเนี่ยเป็น เป็นอยู่ในการค้าปลีกนะครับ ก็คือต้องให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้าถึงเขาได้ง่าย แล้วก็ ด้วยทางบริษัทของ Autobacs ก็ได้ทำการขยายสาขาให้ครอบคลุมทุกพื้นที่นะครับ แล้วก็ในช่วงหลังเนี่ยพฤติกรรมการรับข่าวสารของมนุษย์ที่เปลี่ยนไปครับ ทาง Autobacs ก็เลยทำการ โปรโมทแล้วก็โฆษณาผ่านสื่อทาง Facebook ไลน์ แล้วก็ Instagram ครับ ต่อมาก็จะเป็นเหมือนกราฟแผนภูมิแท่งนะครับ ว่าจำนวนสาขาที่เขาเปิด ตอนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยก็ได้ขยับขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบหก เป็น หกสิบแปด สาขานะครับ ก็ในทางการตลาดการแข่งขันของเขาเนี่ยเขาคิดว่าเขาเนี่ยเป็นธุรกิจฝ่ายฟิคือเป็นธุรกิจที่ดูแลหลังการขายนะครับ ก็คือจากที่เขาดูเนี่ย บริการหลังการขายเนี่ยมีแนวโน้มที่อัตราที่เติบโตขึ้นอยู่ตลอดนะครับ ก็และเขาก็ยังมีปริมาณรถยนต์ที่อยู่ในตลาดกว่า สิบเก้าจุดสอง ล้านคันนะครับ ที่ยังต้องการการซ่อมบำรุงนะครับ ก็สะท้อนให้เห็นถึงว่าแบบอัตราการเติบโตที่ค่อนข้างมากอยู่เรื่อยๆครับผมถึงจะมีนโยบายรัฐที่รัฐบอกว่าให้ใช้รถ อี วี นะครับ แต่ก็ยังมีกลุ่มลูกค้าบางส่วนนะครับ ที่ยังใช้รถคันเก่าคันโปรดของตัวเองอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ายังรักรถคันนั้นอยู่เหมือนเดิมครับผม แล้วก็ทาง Autobacs นะครับ ก็ให้ความสำคัญในสามหัวข้อเลยครับ ก็สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้านะครับ ความไว้วางใจแล้วก็เพิ่มฐานลูกค้าครับ ต่อมาเป็นผลประกอบการแล้วครับพอผลประกอบการนี่ผมก็เริ่มมาจากเอารายได้จากการขายของการให้บริการนะครับ ก็คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย เขามียอดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเนี่ยคือ สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หรือเพิ่มขึ้นจากรายได้รวมเนี่ย หลักๆเนี่ยมาจากรายได้จากธุรกิจออยล์นะครับที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับ จากปีที่แล้วคือมีแค่ยอดแค่หนึ่งเอ้ย หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับผม แล้วก็ในส่วนในธุรกิจ Non-oil เนี่ยมีรายได้จำนวนทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบแปด นะครับ ก็ได้เพิ่มขึ้นจากปีก่อน ขึ้นมาเติบโตถึง สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีที่แล้วนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นต้นทุนในการ ขายและการให้บริการครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยคือเขาได้ยอดทั้งหมดเนี่ย หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทนะครับคือเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเนี่ย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ซึ่งสอดคล้องได้กับ ผลกำไรขั้นต้นของบริษัทนะครับที่มีจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดจุดหก เปอร์เซ็นต์ นะครับในในบรรทัดกำไรขั้นต้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในธุรกิจ Non-oil ที่เติบโตขึ้น ยี่สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เทียบกับปีที่แล้วเป็น สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง นะครับใน ในบรรทัดกำไรขั้นต้นจากธุรกิจ Non-oil นะครับ ก็เพิ่มจากเดิมเนี่ยในปีที่แล้วเนี่ยมาอยู่ที่ซึ่งเติบโตเช่นเดียวกันอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับจากปีที่แล้ว ต่อมาเป็นค่าใช้จ่ายในการขายและการบริหารครับตัวรูปข้างซ้ายเป็นเป็นเป็นรูปเดิมนะครับผม เอ่อในในค่าใช้จ่ายในการขายและการบริหารเนี่ยเท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้า ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเนี่ย สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาจากการ การ กระเด้งไปไหนนะครับ เอ่อเป็นการจ่ายเกี่ยวกับค่าแรงพนักงานนะครับแล้วก็ค่าเสื่อมสภาพของทรัพย์สินแล้วก็ค่าโฆษณาแล้วก็ค่าส่งเสริมการขายแล้วก็ค่าบริการนะครับ เพื่อให้เพื่อให้กลุ่มลูกค้าเนี่ยได้รับรู้ถึงแบรนด์กลุ่มธุรกิจ oil และ non-oil ให้มากยิ่งขึ้นนะครับ และต่อมาเป็นเป็นเป็น EBITDA แล้วก็กำไรสุทธินะครับ บริษัท EBITDA เนี่ยมีเท่ากับ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วนะครับจากกำไรขั้นต้นในใน non-oil ครับ คือที่เติบโตอยู่ รวมถึงปริมาณการจ่ายน้ำมันที่เพิ่มขึ้น แต่ชดเชยบางส่วนที่กับกำไรขั้นต้นเฉลี่ยต่อลิตรของน้ำมันที่ลดลงนะครับอันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงของราคาหน้าโรงกลั่นในบางช่วงเวลานะครับแล้วก็รวมถึงนโยบายรัฐที่มีการปรับราคาน้ำมันกลุ่มดีเซลลงสองบาทต่อลิตรในช่วงไตรมาส สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ท่ามท่ามกลางความผันผวนของราคาน้ำมันปาล์มดิบ จึงส่งผลให้กำไรสุทธิเนี่ยครับมีจำนวนอยู่ที่เท่ากับ เก้าร้อยหกสิบหก ล้านบาทนะครับก็คือเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสาม จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลสรุปของธุรกิจออยล์นะครับ ก็ รายได้ จากการขายและการให้บริการธุรกิจออยล์เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วนะครับผมก็โดยเพิ่มขึ้นหลักๆเนี่ยมันจะมาจากการขายปริมาณจำหน่ายจำหน่ายน้ำมันผ่านทุกช่องทางนะครับผม ก็คือจะอยู่ที่ คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับกระเด้งมาที่ ห้าพันแปดร้อยสอง นะครับผมก็คือเพิ่มมาจากนั้นอ่ะหกร้อยแปดสิบสองล้านลิตร โดยการเติบโตจากปีก่อนหน้าเนี่ยเป็นผลจากเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ ต่อมาเนี่ยทำให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับบริษัทสามารถครองส่วนแบ่งในการตลาดได้กว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในบรรทัดที่รวม รวมนะครับในในนั้นแหละที่เป็น สองพันสองร้อยหนึ่ง นะครับมีการขยายสถานีบริการน้ำมัน พี ที เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาจะเป็นข้อมูลสรุปธุรกิจ ของ Non-Oil นะครับก็รายได้ของเขาเนี่ยจากการขายและให้บริการธุรกิจ Non-Oil เพิ่มขึ้นอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบจากปีที่แล้วนะครับโดยปัจจัยหลักที่เพิ่มขึ้นเลยเนี่ยมันมาจากธุรกิจเอ่อก๊าซ แอล พี จี นะครับก็คือเพิ่มขึ้น สี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วเป็น แปดพันสามร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับแต่แต่ในรูปเนี่ยจะเป็นจำนวนของสาขานะครับ แล้วก็ตัวตัวของ การจำหน่าย แอล พี จี เนี่ยเขายังคงครองส่วนแบ่งในการตลาด อยู่ที่หนึ่งเลยนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกลุ่มครัวเรือนอุตสาหกรรมเติบโตอยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากปีที่แล้วเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านลิตรนะครับผม ต่อมาในธุรกิจ กาแฟพันธุ์ไทยนะครับที่ช่วงนี้กำลังมาแรงนะครับก็คือได้จากการขายและการบริการเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทครับเพิ่มขึ้นให้ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้ว จากการมีสาขาถึง แปดร้อยแปดสิบสอง สาขา นะครับผมจากการที่มีสมาชิกของ พี ที แมกกาเนี่ยเข้ามาซื้อซ้ำนะครับ